ครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พบกับช่องบ่าววุฒิลูกอีสานพากินครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามารีวิวป่าอ้อยครับ ว่างามบ่ครับพี่น้อง เบิ่งให้แหน่ครับพุ้นครับ นี่ผมปลูกว่า ตอนนี้ก็ตอสองครับพี่น้อง ตอสองก็ตัดแล้ว ทำการกวาดใบออกไปทำความสะอาดครับพี่น้อง แล้วก็ได้ใส่ปุ๋ยเการ่องเป็นที่เรียบร้อย ทำความสะอาดหญ้าครับพี่น้อง งามบ่ครับ มื้อนี้มารีวิวป่าอ้อยให้เบิ่งครับพี่น้อง เขียวงามดีครับพี่น้อง เขียวงามดี อันนี้ข้างหลังนี่คือเป็นป่าบักแตงนะครับเด้อ ป่าบักแตงกับป่าข้าวโพดครับ ปลูกไว้พอได้กินครับพี่น้อง งามครับพี่น้อง งามงามงามครับ เบิ่ง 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 เบิ่งครับพี่น้อง กำลังเป็นฝักครับพี่น้อง แต่ว่าได้เก็บกินดอกครับพี่น้องนะ มื้อนี้มาเฮ็ดคลิปรีวิวสวน รีวิวไฮ่ให้เบิ่งครับพี่น้อง งามบ่พี่น้อง งามบ่ เขียวดีบ่ครับ ครับผม นี่ผมก็ใส่ปุ๋ยของยี่ห้อสูตรท็อปวันนะครับพี่น้อง ครับผม ท็อปวัน ท็อปวัน ครับผม ใส่ตอนเการ่องไปนำครับผม อ้อยนี่ตอสองแล้วครับผมพี่น้อง นี่ก็ได้ประมาณเดือนกว่าๆครับพี่น้อง จากหลังตัดออกไปแล้วครับผม กะโป่งงามสวยงามดีครับพี่น้อง ค่ะ จั่งใดก็ฝากติดตามช่องบ่าววุฒิลูกอีสานพากินเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ เพราะว่ามารีวิวป่าอ้อยให้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้า ตะเว็นพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับพี่น้อง เบิ่งครับผม ได้เนาะ พระอาทิตย์อยู่ทางไหนเนาะครับ นั่นครับ ครับผม เบิ่งพระอาทิตย์อยู่เทิงหัวผมครับพี่น้องครับ ครับผม ครับผม เดี๋ยวขอกล่าวคำว่าอำลาพาจากจบไว้แค่เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ พบพ้อบ่าววุฒิลูกอีสานพากิน ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดซุอย่างนะพี่น้องเด้อ กดหยังก็กดได้ กดซุแนวซุอย่าง อย่าทุบเด้อครับ เดี๋ยวมันแตกโทรศัพท์เฮา เดี๋ยวมันสิได้ซื้อใหม่ <laughs> ครับผม กะบ่มีหยังหลายครับพี่น้อง แต่เดี๋ยวสิพาย่างครับผม ก็จั่งใดเดี๋ยวมีคลิปหยังดีๆ ผมสิมาเฮ็ดลงครับพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ